สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเจ้าเป็ดครับ นี่ เป็ดเต้นโชว์นะครับ อ๋อเป็ดกับเป็ดครับอ่า เป็ดกับเป็ดครับเป็ดกับเป็ดตอนนี้เออ อ๋อ ไปครับกับเจ้าลิงครับเต้นโชว์นะครับลิงเต้นโชว์หน่อย อ๋อกับหมูดีกว่า แน่ ครับซุปเปอร์ฮีโร่ แน่ อะไรอีกครับเจ้าอูดอม แน่ เจ้าฮีโร่ อ่า กับเจ้า แน่ อ๋อมีอะไรอีกครับนี่ สิงโต อ๋อ บับเบิ้ลบี อ๋อแน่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  ต่อไปเซราทอ เออ อ่าแน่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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย